ตอนนี้ใช้เจ็ตสกีสาดน้ำเข้าไปภายในเรือก่อนนะครับ เพื่อจะจะได้เรือนะครับ เพื่อสาดน้ำเข้าไประงับเพลิงที่กำลังลุกไหม้อยู่นะครับ ตอนนี้ในจุดที่เป็นน้ำมันก็โหมลุกขึ้นเป็นบางช่วงนะครับ ที่โดนน้ำเข้าไปนะครับ น่าจะขึ้นตรงนู้นแล้วล่ะ เอา
ล่มล่ม
ล่มไปแล้ว
ล่มอีกแล้ว
เรือเผือก
ล่มล่มคนเต็มเลย
<laughs> พ้นบ้านนะครับ ก็เจ็ตสกีลากแรงไปหน่อยล่มไปแล้วตอนนี้เจ้าที่ ดับเพลิงของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับจมจมแล้ว เรือจมแล้วนะครับตอนนี้เจ้าของเรืออยู่ไหนไม่รู้กำลัง ไปโรงพยาบาล
มัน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 หัวมันเข้ามาชนชนตรงต้นไม้ต้นหน้าบ้านเนี่ย
ครับ
ชนปุ๊บแม่งระเบิดเลยเทอร์โบมันอ่ะ
อ๋อมันเสียหลักเข้ามาแล้วหรือว่า
ครับเสียหลักเข้ามา
เสียหลักเข้ามามันมันมีเสียงระเบิดก่อนไหมที่แรกอ่ะ
เสียงชนชนแล้วก็ระเบิดเลย
อ๋อชนแล้วก็ระเบิดก็แสดงว่าเขาบังคับเรือไม่ได้แล้วช่วงนั้น
ใช่
อ๋อลากรถคันนู้นมาเหรอมะกรม
อืม เหตุเกิดเร็วไหมครับ
ฮะเร็วมากเร็วมากครับ
ใช้เวลา อืมพอชนพอพอเรือชนเข้ามาในในตลิ่งก็ระ
พอชนเขาตลิ่งเยอะแกก็โดดลงน้ำนะลุงอ่ะ
อ๋อ
กระโดดลงน้ำเรือก็ระเบิดเลยเทอร์โบก็ระเบิดเลย
ครับ แต่ลุงแกปลอดภัยดี
ปลอดภัยดีครับแกขึ้นมายังอ่ะครับกับลูกด้วย
แก่ไหม มากี่คนนั่น
มีอายุ มาสามคน
เกิดเหตุเราอยู่บ้านวะอยู่วะ
อยู่ค่ะ
มันเป็นยังไงที่เรือเข้ามาชนเนี่ยครับ
ไม่เห็นจังหวะเดินออกไปแล้วก็เห็นเรือมันไหม้ตรงหัวเรือแต่ไม่รู้มันไหม้ยังไงอะค่ะมันไฟมันลุกขึ้นมาแล้วก็แล้วก็เลยเรียบเรียกให้คนมาช่วยมันเรียกให้มาดับเพราะว่าเรือมันค่อยๆมาทางนี้มันไหม้มันมาพะ
อืม
มันไหล
อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อไหลมาด้วย
มาไง มันไหลมา
มามาติดตรงนี้เลยค่ะติด
อ๋อติดบ้าน
ติด
ติดนี่
เราเลย
ติดติดเนี่ยติดต้นไม้เกือบจะเข้าบ้านเลยนะ
ติดนี่ ติดต้นไม้ตรงนี้ไฟลุกต้นไม้อ่ะ
ครับ
ก็เลยช่วยกันก็เลยไม่ได้ดูว่า
อ๋อ
ว่ามันไปยังไงก็ไม่รู้
ตอนแรกมันลุกตรงนู้นก่อน
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่นั่นก็คงไม่เราแน่
ใช่ไหม้หมดแน่ทั้งแถบแน่
คงจะไหม้แน่เลยเนี่ยทั้งแถบเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้นไม้ยังไหม้อยู่เลยเนี่ยขนาด
นี่เนี่ยทำเข้ากอนี้เนี่ยเป็นเรื่องไงเพราะมันกออีพงด้วยไง
อืม
อืมมาไม่รู้มายังไงไม่รู้ว่าไม่รู้
เข้าเข้ากอนี้อันตรายแน่
ตกใจไหมพี่ตอนนั้นตก
โอ้โหทำไมเสียงดังตั้งอย่างอะไรระเบิดอ่ะ
ไม่เคยเกิดนะบ้านแถวนี้ไม่เพิ่งจะเห็นนี่แหละเพิ่งจะเกิดมาก็
อืม
นึกกลัวอะไรก็ไม่กลัว
พี่ชื่ออะไร ชื่ออะไร